ทุกคน สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู สวัสดีทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้อง ขออนุญาตขึ้นไลฟ์ก่อนบัดนี้ ขึ้นไลฟ์ทางพี้ ทางนี้ก็เอาแค่ 20 นาทีก็พอดอก โอ้ ตกเบิดมื้อเบิดคืน บ่มีเวลาหายใจเลยต้น ฮอดตั้งแต่บ่ได้ตากผ้าตากแพรเลยต้น คันผู้ใดเฮือนสองชั้นนั่น เวลาน้ำมา เอาของขึ้นไปไว้เฮือนสองชั้นก็ไคอยู่เนาะ ผู้เขาเจ้ามีเฮือนนั่นต่ำ เฮือนพื้นปูนนั่นติ จักสิเอาของไปไว้ทางไหน เก็บของบ่ทันดอก ไปเบิดเลยล่ะ เว้าแล้วก็อยากเฮ็ดเฮือนสองชั้นดอก บ่อยากเฮ็ดชั้นเดียวดอก ย้านนั่นเนาะ ย้านน้ำมา เฮาต้องอยู่ชั้นที่สอง สวัสดีค่ะ แม่บังมาแล้ว มาแล้วแม่บัง ขึ้นเอาชั่วโมงแม่บังเอ้ย ฝนตกคักตกแน่เมืองไทย ตกคัก ขอบคุณพลังบวกเด้อแม่บัง แม่บัง สวัสดีค่ะ คุณมินตา ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณมินตา สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณมินตา มินตา อันช่วงนี้ก็สิบ่นั่น บ่มีแดด โอ้ย บ่มีแดดแล้วเนาะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น เน็ตก็บ่เสถียร หมุนติ้วๆ เลย โทรศัพท์สามเครื่องหมุน เน็ตบ่เสถียร เน็ตเน่า เออ เน็ตเน่า เน็ตเน่า <laughs> อันนี้เน็ตบ่เน่าดอกนี่ <laughs> ซับจาง <laughs> อันบ้านนี้บ่ได้ขึ้นเลย ขอบซับจาง <laughs> เน็ตบ่เน่า ซับจาง เป็นโรคซับจาง <laughs> เน็ตบ่เน่าดอก โอนเงินไปหมู่ก็เติมมา บัดใดก็โทรศัพท์ก็กินเบิดเกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย โอนไปใหม่ก็ย้านกินอีกก็เลยบ่โอนไปแล้ว เบิดเงินสิโอนแล้วบัดนี้เลยบ่ต้องใส่แล้วบัดนี้ รอจนสิได้มีเงินอยู่ติวแล้วบัดนี้